สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบช่อง E Wavetarpar แล้วนะทุกคนวันนี้ยังมาถามว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในหน้านี้นะทุกคนเพราะว่าเราได้ไปจ้าง ทางร้านใน Facebook ได้ไปทำการปั้นตัวหนึ่งของทีมเราทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะโอเคแล้วเราก็จ้างเขากดแพ็คแปดสิบห้านะทุกคน แล้วเอ้ยแปดสิบเก้าแล้วก็ให้ทุกคนทายว่าเราได้ตัวอะไรมานะทุกคน อ่าให้ทายตอนนี้เลยนะทุกคน อ่าทายเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันเลยนะ นี่ค่ะเดี๋ยวนะขอกดออกก่อน เดินเต้นแตน นี่ค่ะทุกคนเราได้เทพีอามาเทราสึแล้วก็ เอเรนที่เป็นร่างอันเอ่อ hyper เนาะก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งกันเลยนะคะ และนี่คือตัวที่เอ่อสิบใบที่เราไปเปิดมานะคะเดี๋ยวอีฉันจะไปทำการเอ่อตัดคลิปใส่ให้เนาะก็ไปดูคลิปกันเลยนะคะนี่ค่ะ โอเค ก็ตามนั้นนะทุกคนคลิปก็ประมาณนี้แหละเราก็วันนี้เราก็จะมาเล่น พี วี พี กันนะทุกคน โอเคไหนดูสิอือหือ อ๋ออันนี้ ฉันไปตีเองนี่นา ออกก่อน นี่นะโอ้โหโดนตียับเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่น พี วี พี กันดีกว่า เอ่อทีมนี้น่าจะไหว นะ มั้งนะน่าจะไหวย้ำนะคะไม่ได้ไหวร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งนะน่าจะไหว <laughs> นี่ค่ะ ปล่อยอาม่าออกมาก่อนเลย เรามี damage สามธาตุแล้วก็ธาตุแสงต่อไปต้องการคือธาตุมืดเป็นอลิติกิ ต้องการก็คือแค่อลิติกิตัวเดียว นะคะ ต้องการแค่อลิติกิ อ้าวเอเลนฝั่งนู้นเขา warp มาแล้ว ก็คืออาม่าเราเลือดถึกมากใส่เกียร์แบบไม่ได้เยอะอะไรเลยก็แบบถึกมากแล้วโอ้การแจ้งเตือนเยอะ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  ต้องเอ่อเอเลนธาตุน้ำเนาะเอ้ยไม่ใช่ ธาตุพืชเนาะเราก็ต้องนี่ค่ะ โอ้มันตีแรงมากเลยทุกคน เอ้าต้องแช่แข็งมันไปก่อน ไม่นะ ตาย รุนแรงรุนแรง เอเลนเขาตีแรงมาก ทำไมเอเลนฝั่งกูไม่ตีแรงขนาดนั้นวะ เนาะเนาะเนาะทุกคนแปลกประหลาดดี last attack แล้วจังหวะนี้นั่นเรียบร้อยค่ะ โดน last attack ไป ของเทพีอามาเทราสึเนาะ ตัวที่ต่อไปต้องการก็มีแค่อลิติกิ ไม่ไม่ไม่อลิติกิก็ขอบราวแสงก็ได้ เพราะบราวแสงโหดมาก โหดแบบว่าไม่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงว่ามันจะโหดแบบไหน โหดแบบโหดมากๆมากๆ โอ้โหตอนนี้ฝนจะตกแล้ว ต้องรีบ cast แล้ว วันนี้ก็มาให้ดูเอ่ออ่าเอเรน hyper นะทุกคนว่ามันมีความแตกต่างกับเอเรน ultra อย่างไร นี่ค่ะ อือหือโดนตียับเลย ต้องรีบพัดแล้ว เพราะว่าฝั่งนู้นเขาปล่อยตัวมา นะแล้วก็จับไปเลยจับไปหมด ตุ้ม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 บุ้ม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 โอ้โห เสียงฟ้าร้อง โอ้ my gosh มา cast ตอนฝนกำลังจะตก ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงเนาะ เอ้ยไม่ใช่เสียงฝน เสียงฟ้าร้อง มีเสียงฝนบ้างแหละ last attack ตุ่มไม่ตายจระเข้งับ เดี๋ยวต้องรีบ cast นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปอันนั้นดูนะ เราจะไปดูว่า skill แต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง โอเคแต่ปะอันนี้นะ นี่นี่นี่ชนะแล้ว หรือเปล่า เอ้ยฆ่าเอเลนได้แล้วนี่ เออฝนเริ่มตกแล้ว ต้องรีบ cast แล้วแหละ นี่ค่ะ ไปจระเข้ออกไปย่ำไม่ตายสักทีเอเลนถึกถึกเนาะ ถึกมาก ถึกแบบ ถึกแบบไม่ไหวอะโอ้แตกแตกแตกโอ้ my gosh นี่นะ ขนาดเป็นแบบ hyper ยังแพ้ เออ คิดดูสินี่ค่ะเขาติดเกียร์อะไรขออนุญาตดูทีมนะคะเขาหน่อยค่ะ โอ้เขาติดเกียร์ตัวเดียวเลยขนาดไม่ติดนะคะ โอ้โหสามสิบเจ็ด สามสิบสองล้าน คุณพระ ฉันว่าฉันต้องไปหาเกียร์มาติดแล้วแหละนะ ถ้าเกียร์ติดนี่เทพีอาม่าจะถึกขึ้นนะทุกคน แต่ฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าผู้พัฒนาจะเอาเอ่อกิเลสเข้ามาตอนไหนอ่ะ เอ้า ฉันได้เหรียญตามมายังไงวะ เห็นนะ คือมันไม่มีกิลเลสไงมึง มันก็จะแบบไร้ประโยชน์นิดนึง เราได้กิลเลสอ๋อ ว้าว เราต้องมาเปิดนี้แล้วแหละ มี เอ่อ ดาวินชีไหม ถ้ามีฉันก็จะเล่น Guild War นะ ดูก่อนว่ามีดาวินชีไหม มีคนนี้เศรษฐี แต่เหมือนจะไม่มีดาวินชีนะ น่าจะใช่แหละ มองไม่เห็น เอ้ย ไม่ได้มองอันนั้นขนาดนั้น มันดูแบบ โอ้ my god มากเลย มันแบบใช้ทันเถอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เรามาอ่าน skill เอ่อเอเรนไฮเปอร์กันดีกว่า skill ของไฮเปอร์นะทุกคนก็คือการ พลีชีพ เรนเจอร์ที่เข้าพ่าย เข้าข่ายพ่ายแพ้หนึ่งตัวจะสุ่มพลีชีพปราบฝั่งศัตรูหนึ่งตัว โดยแสดงผลตามอัตราที่กำหนดในโหมด พี วี พี และ Guild War อีกทั้งแสดงผลเนี่ย อีกทั้งแสดงผลอัตราต่ำใน การต่อสู้อื่น แต่จะใช้ความสามารถนี้กับบอสและผู้พิทักษ์ไม่ได้นะทุกคนนี่เป็นข้อเสีย มันไม่เหมาะที่จะตี guild raid นะ ตอนนี้เลือดของเราก็สิบเจ็ดล้านแล้วนะ ต้องไปเพิ่มให้ เพิ่มได้แค่นี้เองฮัลโหล เพิ่มได้แค่นี้เองเหรอ โอ้แย่จัง อีกนิดเดียว โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน เพราะฝนมันจะตกแล้วก็บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ